เออโอเค โอเค โอเค
คือตรงนี้
ตรงไหนคะแม่
ถ้ามุมนี้สวยดิ ถ้ามุมนี้ถ่ายถ่ายเป็น
ตรงนี้เหรอแม่ ตรงนี้ไหมแม่ อาเดิน
เอาเสื้อ
นางแบบของฉันวันนี้
เอาเสื้อตั้งไว้ สวยอ่ะมั้ย
โอ้
เฮ้ยมันลงไม่ได้เหรอ
อุ้ยมีเรือใบด้วยอ่ะ
ถ่ายให้หน่อย ถ่าย
แบบไปก่อน เอาวิดีโอก่อนดิ ไม่รู้มันจะ
สวยนะ
สวย
ดีมาก
อ่ะยังบ่แล้ว ไปซอก นางแบบกู
ชอบมุม
ซอกบอลไทยรูปอ่ะ มุมไหนดี
มันสวยทุกมุมมามุมนี้
มุมไหนดี มุมไหนเลิศ แม่เกรงใจเขาเนาะ
เกรงเกรงใจลูกค้าคนอื่น
ทางนี้ จ้า
ป้าเดินกลับเถอะแต่สวยมาก
โอเค สวยค่ะ โอ้แม่หมุนให้หน่อยหนึ่งกรุบ <laughs> แต่ละนางแบบฉัน
อันนี้ฝั่งนี้มืดไหม
มืด
มืดไหมมืดเลยเหรอหน้าดำเลยเหรอ
มืดมืด ตอนนี้ไม่เห็นเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าเข้าร่มแล้วมันจะเห็นหรือเปล่า กูว่าเข้าร่มแล้วน่าจะเห็น ลองหมุนไป จะเอามุมนี้เหรอ
ไม่อยากถ่าย ใส่เสื้อแขนยาวปะ
ไม่ใส่หรอกใส่ทำไม มาจะถือให้ไม่ใส่ ไม่ใส่เหรอ <laughs> เดินมาค่ะ นางแบบของฉันวันนี้นะคะ อืม เอา อ่ะหมุนหนึ่งกรบ หมุนหน่อยหนึ่งกรบ <laughs> อ่ะ ไม่ แม่ได้อาหารยังอ่ะ
ได้แล้ว
<laughs>
เมื่อกี้เราจะสั่ง อ่าเฟรนช์ฟรายอยู่ไหนหน้าเฟรนช์ฟราย หน้าเฟรนช์ฟราย
ทำอะไรตรงนั้นนะ ฟังฟิวว่าเหอะ
เดี๋ยวเขาก็เดินออกไป
พี่คะ ยังไง อร่อยไหม
อยู่นี่ขอน้ำหน่อย ไม่ได้เอาขวด
ถ้าถ่ายเหมือนมิวอ่ะ
ระวังอีโมกออกนะ
มันต้องลงตรงนี้ มันถ่ายเหมือนมิวอ่ะ เออ ไม่เอาอาหารด้วยเหรอ
อันนี้ถ่ายรูปเหรอ
รูปด้วยวิดีโอด้วย คู่กันเลย
เอ้าถ่ายรูปด้วยวิดีโอด้วยได้เหรอ่
ใช
อุ้ยเชยมาก เชยมากเธอไม่รู้เหรอ
นี่ไง อันนี้เป็นวิดีโอใช่ป่ะ แล้วเรากดฝั่งนี้ก็จะเป็นรูป
เหลือเชื่อ
กดฝั่งนี้ก็จะเป็นรูป
เหลือเชื่อ
เอาไปเด
อ่ะ เห็นนี่
เห็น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  เออ สวยสวย ไหลเลยแม่ สวยมาก สวยค่ะ
เขินแล้วค่ะ เขินแล้ว
รักกันอีกนะ รักกันให้หน่อย กอดกันให้หน่อย แสงลงพอดีเหรอทำไมสวยจังเลยตรงเนี้ย โอ้ยสวยอ่ะ
กินจนจุก
อิ่มแล้วเหรอแม่
The sun is going down. You behind the working hard tonight. Come on. You.